ยังต้องหาสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตของเรามากมายเพียงเพื่อการฆ่าเวลา บางทีเราอาจต้องย้อนมองกลับไปนะครับว่าเราได้ใช้เวลาอย่างมีคุณค่าแล้วหรือยังนั่นเป็นที่มานะครับของจานอร่อยสิบนาทีเมนูดีๆที่ใช้เวลาไม่นานและการทำอาหารก็สามารถก่อให้เกิดประโยชน์มากมายกับตัวคุณเองและก็คนรอบข้างได้นะครับจานสุดท้ายแล้วที่พลจะทำนะครับมีส่วนประกอบหลัก ง่ายๆเลยครับผักกระเฉดราคาก็ถูกนะครับและที่สำคัญเขามีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยครับเราเด็ดแต่ยอดอ่อนของเขานะครับและเมนูนี้ก็คือเส้นหมี่ผัดผักกระเฉดกับกุ้งครับ เอาละครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะฮะผมใช้กระเทียมไทยนะครับผลเอาสักห้ากลีบแล้วกันนะครับแล้วก็พริกขี้หนูจินดานะครับถ้าเกิดเราชอบเผ็ดๆจะสักประมาณสี่เม็ดก็ได้นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะนำเขามาโขลกเข้าด้วยกันนะครับสับหยาบๆครับ อย่างนี้นะครับกระเทียมนะครับผมใช้ทั้งทั้งเปลือกเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วผมก็นำใส่ครกทั้งสองอย่างเลยครับ โขลกพอหยาบๆก็พอแล้วนะครับกระทะเราตั้งไฟเลยนะครับใช้ไฟกลางน้ำมันรำข้าวเล็กน้อยครับ เราเอาพริกกับกระเทียมลงไปรวนในกระทะนะครับน้ำมันยังไม่ต้องร้อนดีนะครับเราก็ปรุงรสได้เลยโดยการใช้นะครับน้ำมันหอยประมาณสองช้อนโต๊ะก็ได้นะครับเราจะทำประมาณสองที่นะครับ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ และรสชาตินะครับที่สร้างเอกลักษณ์ให้กับเมนูนี้ก็คือตัวมันกุ้งนะฮะสองช้อนชาก็เยอะแล้วครับ เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะครับเราผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะครับปรุงรสด้วยน้ำตาลเล็กน้อยนะครับจะสังเกตว่าผมจะใส่น้ำตาลตอนช่วงหลังๆนะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราใส่ลงไปพร้อมกันเนี่ยนะฮะน้ำตาลพอโดนความร้อนปุ๊บเขาอาจจะทำให้ทุกอย่างกลายเป็นคาราเมลได้นะครับแล้วคนให้เข้ากันครับ และนั่นแหละครับเพื่อการป้องกันไม่ให้น้ำตาลของเราเป็นคาราเมลเราใส่น้ำลงไปเล็กน้อยครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่กุ้งลงไปครับ พอกุ้งของเราสุกดีแล้วนะครับเราใส่เส้นหมี่ลงไปครับ ในช่วงนี้นะครับเรายกออกมาจากความร้อนก็ได้นะฮะเพราะว่าเราต้องคลุกนะครับ ให้ตัวซอสเนี่ยกระจายเคลือบเส้นดีนะครับ ถ้าร้อนมากเกินไปจะคลุกยากนะครับ อ่าพอตัวน้ำซอสกระจายเคลือบเส้นดีแล้วนะครับอ่ะเรากลับมาทำความร้อนต่อนะครับตัวเส้นก็จะดูดน้ำซอสเข้าไปทั้งหมดนะครับหลังจากนั้นนะครับใส่ผักกระเฉดลงไปเลยครับในขั้นตอนนี้นะฮะผักกระเฉดสุกง่ายและก็เร็วมากนะครับคลุกเร็วๆครับผมคุณผู้ชมไม่ต้องให้เขาอยู่ในความร้อนนานนะครับเพราะว่าถ้าเรา ผัดเขานานเกินไปผักกระเฉดของเราจะไม่กรอบนะครับ ผลเอาออกจากความร้อนแล้วเราก็พร้อมที่จะลงจานแล้วครับปริมาณที่ผมทำในวันนี้นะครับ เป็นขนาดสำหรับรับประทาน สองคนนะครับ ผลเสิร์ฟกับมะนาวนะครับตัดรส สำหรับสองคนนะครับใช้เวลาไม่ถึงแปดนาทีเร็วเกือบจะเท่ากับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วนะครับและนี่ก็คือจานสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วครับกับจานอร่อยสิบนาทีที่พลนำมาฝากเส้นหมี่ผัดผักกระเฉดกุ้งครับ